สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาต่อแถวที่ห้ากันนะคะ เป็นกลีบสุดท้ายนะคะ แถวนี้ แล้วก็ขึ้นได้โซ่สามเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เราพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็แทงลงไปในช่องในห่วงเนาะ แต่เรา แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ย คอคอนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง อย่างนี้นะคะ แล้วเรา เราจะทำตัวเนี้ยคล้ายๆลายเม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็เราก็รวบอย่างนี้เลยนะคะ เราจะไม่ทำเหมือนเดิมตรงนี้นะคะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นรวบ รวบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ เสร็จแล้วเราทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีก หนึ่ง พันหัวเข็ม พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ควักขึ้นมา แต่ไม่รวบนะคะ เราจะมารวบ เราควักตรงนี้ทั้งหมดสามครั้งใช่ไหม แล้วเราก็มารวบผ่านทีเดียว เขาจะเรียกแบบนี้ว่าคล้ายๆลายเมล็ดข้าวโพดนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็ปิด มันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราตามด้วยโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ก็แทงลงห่วงเหมือนเดิมนะคะ ตามด้วยโซ่ห้าอีกครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่ห้าค่ะ สาม สี่ ห้า ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เสร็จแล้วเราทำเหมือนเดิม พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในห่วงกลางนะคะ ควักหนึ่งครั้ง แต่ยังไม่รวบนะคะ พันหัวเข็มครั้งที่สอง ควักไม่รวบค่ะ ควักหัวเข็ม ควักครั้งที่สาม ไม่รวบนะคะ รวบตอนนี้เลยค่ะ จึ๊บ นี่จะได้เป็นลายเมล็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งตรงเนี้ยทั้งหมดสามนะคะ สามเมล็ดค่ะตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราก็ทำซ้ำค่ะ หนึ่ง สอง สาม รวบค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามค่ะ ควักหนึ่งครั้ง ควักสองครั้ง ควักสามครั้ง รวบค่ะ จะเป็นตรงนี้จะเป็นเหมือนกลีบดอกนะคะ สามครั้งนะ แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ควักลงตรงช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักลงตรงช่องเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ควักลงไปตรงนี้ อ่า เราจะทำลักษณะแบบนี้จนรอบนะคะ ก็จะเป็นการจบแถวของดอกนี้นะคะ โอเคค่ะ